โรงเรียนบ้านจันทน์หอมตาเสก ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ สอง ดาว ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านจันทน์หอมตาเสก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สี่ ตั้งอยู่บ้านตาเสก ตำบลโนนสำราญ อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสี่ คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบสี่ คน โดยมีนายสมพงษ์จอมหงส์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบัน และมีนายวิชัยทองแกะ เป็นคุณครูแกนนำโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ผลการดำเนินงานกิจกรรมโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ของโรงเรียนบ้านจันทน์หอมตาเสก ตามระดับ สอง ดาว มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง โรงเรียนได้มีการสมัครเข้ารับ การยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ สอง ดาว ด้วยความสมัครใจ ตัวชี้วัดที่ สอง โรงเรียนได้มีการจัดทำรายงานผลการจัดกิจกรรม การพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ตัวชี้วัดที่ สาม โรงเรียนได้ดำเนินการยกระดับ โดยจัดกิจกรรมในระดับ หนึ่ง ดาวครบทุกข้อ โดยมีการจัดทำแผนปฏิบัติการและโครงการในด้านคุณธรรม พร้อมทั้งดำเนินการค้นหาปัญหา สาเหตุ กำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก และกำหนดคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน มีการจัดค่ายยุวชนคนคุณธรรม โดยบูรณาการร่วมกับการจัดค่ายคุณธรรมของโรงเรียน เพื่อปลูกฝังคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ ความซื่อสัตย์มีวินัย มีความรับผิดชอบ มีการจัดกิจกรรมคืนคุณธรรมสู่ห้องเรียน เพื่อดำเนินกิจกรรมโครงงานคุณธรรมในทุกๆชั้นเรียน นักเรียนมีความประพฤติปฏิบัติตน ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ได้เป็นอย่างดี อีกทั้งครูผู้สอนยังได้ดำเนินการจัดทำแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่บูรณาการคุณธรรมอัตลักษณ์ผ่านโครงงานคุณธรรมและกิจกรรมอื่นๆ มีผลงานโครงงานคุณธรรม ระดับชั้นเรียนทุกชั้นเรียน โรงเรียนมีความสะอาดบรรยากาศร่มรื่นสวยงาม และนักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ตรงตามคุณธรรมอัตลักษณ์ไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบ ตัวชี้วัดที่ สี่ โรงเรียนได้มีการจัดทำนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โดยใช้นวัตกรรมโชโตโมเดลในการขับเคลื่อนกิจกรรม ตัวชี้วัดที่ ห้า โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำโครงงานพัฒนาจริยคุณ โดยจัดทำโครงงานเรื่อง สองมือสร้างสรรค์ ร่วมกันคัดแยกขยะ ตัวชี้วัดที่ หก คณะครูและนักเรียนได้มีการสร้างเครือข่ายในโรงเรียน เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน ในการสร้างสรรค์โครงงานคุณธรรมแต่ละชั้นเรียน ตัวชี้วัดที่ เจ็ด ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยผ่านโครงงานและกิจกรรมอื่นๆ ตัวชี้วัดที่ แปด ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู และนักเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนได้เป็นอย่างดี ตัวชี้วัดที่ เก้า โรงเรียนได้มีการจัดตั้งชุมนุม เพื่อปฏิบัติกิจกรรมด้านคุณธรรม โดยใช้ชื่อชุมนุมว่า ชุมนุมตาวิเศษ โดยมีนักเรียนเข้าร่วมชุมนุม ห้าสิบเอ็ด คน และชุมนุมขยะมีราคา โดยมีนักเรียนเข้าร่วมชุมนุม ห้าสิบสอง คน ตัวชี้วัดที่ สิบ นักเรียนสามารถนำเสนอ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และสรุปองค์ความรู้จากโครงงานคุณธรรม พร้อมทั้งขยายผลสู่นักเรียนในแต่ละชั้นเรียน และนำเสนอครูแกนนำได้เป็นอย่างดี ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด โรงเรียนบ้านจันทน์หอมตาเสกได้มีการประเมิน และสรุปผลการดำเนินงานตามโครงการด้านคุณธรรม โดยมีจำนวนนักเรียนที่ปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหก ตัวชี้วัดที่ สิบสอง นักเรียนโรงเรียนบ้านจันทน์หอมตาเสก มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหก โรงเรียนบ้านจันทน์หอมตาเสก ขอขอบคุณค่ะ